คำขอพรจากการให้ทานสุนัขจรจัด ให้ทานสุนัขจรจัด บุญใหญ่กว่าที่คุณคิด สมหวังรวดเร็วทันใจ สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรที่น่ารักทุกท่าน วันนี้อ้อมจะพาเพื่อนๆทุกคน เอาข้าวมาให้สุนัขจรจัดนะคะ วันนี้อ้อมมากับพี่สาวของอ้อมนะคะ อ้อมหุงข้าวมาหม้อหนึ่งหม้อเบอร์สามสิบสองนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ขับรถตะเวนเลาะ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 เจอสุนัขจรจัดตรงไหนก็คือจะให้เขาตรงนั้นนะคะแต่จริงๆแล้วกลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มเดิมที่อ้อมเคยให้เขานะคะ แต่ว่าวันนี้อ้อมมาช่วงกลางวัน อ้อมเพิ่งกลับจากวัดแล้วก็มานี่ต่อนะคะ ก็จะเจอน้องหมาน้อยหน่อย แต่ถ้าเป็นปกติอ้อมจะมาช่วงตอนเย็นนะคะ จะเจอเขาเยอะมากๆเลยค่ะ จะมากันเป็นแบบสิบๆตัวนะคะ แต่ละจุด แต่วันนี้เจอสองตัวนี้ก่อนนะคะ เขาจำได้นะคะ เขาก็จะวิ่งมามารับนะคะ แต่อีกตัวตัวขาวๆนี้ก็เหมือนจะกลัวๆอยู่นะคะเพื่อนๆตัวนี้มาใหม่นะ
เพราะเนี่ย
อ้อมเพิ่งเคยเห็น แสดงว่าเพิ่งโดนเจ้าของเอามาปล่อยไว้นะคะ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเอาข้าวให้สุนัขจรจัดน่ะ มันช่างเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าความหิวโหยมันเป็นอะไรที่ทรมานมากๆนะคะ ขนาดเราเป็นมนุษย์เราเป็นคนแท้ๆเนี่ย เราไม่สามารถที่จะอดข้าวอดน้ำได้ทั้งเป็นทั้งวันทั้งคืนนะคะ ขนาดเราอดแค่ประมาณ ยี่สิบ นาทีอ่ะ ช่วงที่เราหิวอ่ะ เราก็ยังจะเป็นลมตายแล้วนะ แต่ว่าพวกหมาจรจัดพวกเนี้ยเขาต้องอดข้าวอดน้ำตั้งหลายวันนะคะเพื่อนๆ ไม่ไม่ใช่แค่อดวันเดียวนะคะ เขาอดข้าวหลายวัน เขาไม่ได้กินข้าวหลายวันนะคะ พอเวลาอ้อมเอามาให้เนี่ยเขาถึงดีใจ ดีใจที่จะได้กินข้าว เหมือนสวรรค์มาโปรดนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นการที่เราให้ทานสุนัขเนี่ยจึงเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลมากๆค่ะ เอาจริงๆก็คือบุญใหญ่มากกว่าการที่คุณแค่ไปถวายสังฆทานสังฆทานหนึ่งนะคะ เนี่ยบุญของการให้ทานสุนัขอ่ะยิ่งใหญ่กว่าการถวายสังฆทานค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันเหมือนกับเราไปโปรดสัตว์นะคะ เหมือนพระพุทธเจ้าที่ไปโปรดสัตว์ค่ะเขากำลังตกทุกข์ได้ยาก เขาลำบากแสนเข็ญ เขาหิวโหย หิวจนไส้กิ่วไม่ได้กินข้าวมาหลายวัน แล้วพอเราเอาไปให้อ่ะ เขากินอิ่ม แล้วเขาทั้งมีความสุขใจ และเขาทั้งสบายท้องสบายตัว ไอ้จากที่กำลังโดนโรครุมเร้ากำลังป่วยจะเป็นโรคนะคะ พอเราเอาข้าวให้เขากิน เขาก็มีพละกำลังที่จะไปต่อสู้กับโรคได้นั่นแหละค่ะ มันถึงได้เป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มหาศาลนะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นนะการที่เราเอาข้าวให้สุนัขจรจัดนะคะ มันก็ถือว่าเป็นการทำบุญทำทานเหมือนกันนะคะ ขนาดเราไปวัดถวายสังฆทานหนึ่งถังเราก็ยังกรวดน้ำขอพรได้ตั้งยาวนะคะ แต่เนี่ยเราทำทานที่ยิ่งใหญ่มหาศาล เพราะฉะนั้นเราก็สามารถอธิษฐานขอพรได้เหมือนกันนะคะ และก็เป็นการทำบุญที่ขอพรได้สมหวังรวดเร็วทันใจมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าอ้อมมีประสบการณ์มาแล้วนะคะ อ้อมเคยลงคลิปให้ดูแล้วนะคะ การเอาข้าวให้สุนัขจรจัดกินนะคะ อ้อมเคยขอบ้านก็ได้บ้าน ขอให้ถูกลอตเตอรี่ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆ รางวัลที่สี่ อ้อมถูกรางวัลที่สี่ ห้าใบอ้อมก็ถูกมาแล้วนะคะ คือถูกหวยตลอดสามตัวตรงอ้อมก็ถูกนะคะ คือถูกหวยบ่อย เพราะว่าอ้อมชอบเอาข้าวมาให้สุนัขจรจัดกินนี่แหละค่ะ แต่ว่าไม่ใช่ว่าอ้อมจะไม่ได้เข้าวัดนะคะ วัดอ้อมก็เข้า แต่ว่าอ้อมจะชอบเอาข้าวมาให้หมากินมากกว่านะคะ ด้วยความที่อ้อมแบบเห็นหมาจรจัดแล้วอ้อมสงสารนะสงสารที่เขาหิวนะคะ อ้อมก็เลยไปซื้อข้าว ข้าวที่แบบราคาไม่แพงมากหรอกค่ะ ก็จะซื้อมาไว้เยอะๆ แล้วก็จะหุงทีเป็นหม้อๆอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ไก่ทรงไก่สับอ้อมก็จะคลุกมาให้เขาอย่างนี้นะคะ พออ้อมได้เอาข้าวให้หมากินแล้วอ้อมก็จะรู้สึกแบบอิ่มเอมใจมากๆค่ะ มันรู้สึกดีขึ้นทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ มันรู้สึกดีขึ้นมากๆเลยอะค่ะ มันอิ่มเอมใจ มันมีความสุขใจแบบบอกไม่ถูกเลยนะคะเพื่อนๆลองทำดูนะคะ สำหรับคำขอพรเมื่อเราเอาข้าวไปให้หมาจรจัดกินนะคะ เวลาที่เอาข้าวไปให้หมาจรจัดเมื่อข้าวหมดหม้อแล้วนะคะ ให้เรายกหม้อข้าวขึ้นเหนือหัวค่ะ แล้วก็ตั้งจิตอธิษฐาน สาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล เกิดวันที่ วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจนำอาหารมาให้สุนัขจรจัดข้างทางได้กินกันด้วยความเต็มใจเป็นอย่างยิ่ง ขอให้สุนัขเหล่านี้จงมีความสุขกับการทานอาหารด้วยความเอร็ดอร่อย และขอให้อาหารเหล่านี้จงไปช่วยเติมพลังให้กับพวกเจ้า ขอให้พวกเจ้ามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงสมบูรณ์ และจงรักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด และขอให้บุญกุศลจากการที่ข้าพเจ้านำข้าวมาให้พวกเจ้าได้กินนี้ ส่งผลให้ชีวิตของข้าพเจ้ามีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรือง อันความอดอยากยากจนข้นแค้นไม่มีกินไม่มีเก็บ ขออย่าได้เข้ามาในชีวิตของข้าพเจ้าเลย ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้ชนะต่ออุปสรรคและโรคภัยทั้งหมดทั้งมวล ขอให้ข้าพเจ้าได้มีโชคมีลาภจากการถูกหวยรวยเบอร์ ขอให้ข้าพเจ้าประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงมาร่วมเป็นสักขีพยานกับการให้ทานสุนัขจรจัดครั้งนี้ด้วยเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ